ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กันกับเพจ PLC of Things นะครับผม วันนี้นะครับเช่นเคยนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนำภาพนะครับตัว Image ขึ้นมาโชว์บน Dashboard นะครับผ่านตัว Palette ที่เป็นMedia นะครับผมตัวนี้ โอเคครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับก็สามารถไปโหลดได้ที่ Manage Palette นะครับ ชื่อเป็นนี่เลยนะครับ ไปที่ Install ครับผมแล้วก็ พิมพ์ไปว่า Node-RED Contrib UI Media นะครับผมก็จะขึ้นมาเป็น Media ของ Dashboard นะครับผมก็สามารถ ทำการ install ลงตัว Node-RED เราได้เลยครับ ครับเมื่อเราทำการ install เสร็จนะครับเราก็ต้อง สร้างแท็บกับกรุ๊ปให้มันอยู่นะครับผม ไปที่ Dashboard ครับผมก็จะทำการเพิ่มแท็บ จากนั้นก็เพิ่มกรุ๊ปนะครับเป็นแท็บ1กรุ๊ป1จากนั้นผมก็จะทำการ config ครับตัว Media นะครับของผมให้ไปอยู่ในแท็บ1กรุ๊ป1ครับ โอเค Layout Adjust ได้นะฮะ เราสามารถเลือกได้เป็น Adjust Center หรือว่า Expand Side by Side นะฮะผมขอเลือกเป็น Adjust นะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ครับ ไฟล์ ตัว Category นะครับให้เราตั้งชื่อของเรานะครับ Add new ไปครับ เป็น my image โอเคจากนั้นกดถูกครับมันจะขึ้นไฟล์ให้เรานะให้เราทำการคลิกตรงนี้ครับ add new ไปเลย จากนั้นครับเขาก็จะให้เราเลือก choose file นะกดคลิกไปทีนึงครับ จากนั้นก็ไปเลือกรูปของเรานะครับผมในที่นี้ผมจะเลือกเป็นรูปนี้แล้วกัน เป็น test image 1 open กดอัปโหลดมาครับโอเคมันก็จะ preview ให้เราดูนะครับเป็นรูปนี้ กดโดนครับผม โอเค จากนั้นผมจะไปที่ layout เราสามารถเพิ่มได้นะเพิ่มขนาด ผมขอเพิ่มเป็น24เลย ใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะ deploy จากนั้นไปที่ dashboard ดูครับโอเคสังเกตว่า ภาพ จะขึ้นแล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับการ ใช้ตัวฟังก์ชัน Media นะครับตัว Node Media ของ Dashboard นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ